ทุกคนค่ะวันนี้Zeelek พาไปจะพาทุกคนไปมหานครแบงคอกค่ะ ที่กรุงเทพของเราเองค่ะ เอาจริงนะปกติเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยชอบขึ้นไปชมเมืองอยู่แล้ว แต่ไม่เคยมาที่ประเทศไทยเลยนี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ก่อนอื่นซื้อตั๋วเสร็จที่ชั้นหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปชั้นชมวิวที่ 74 กันค่ะ ซึ่งชั้นนี้เนี่ยนะคะใช้เวลาขึ้นลิฟต์ไม่ถึง 1 นาทีเราก็จะถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ จะบอกว่าวิวด้านบนก็สวยไม่แพ้ประเทศใดในโลกเลยค่ะ
ค่ะ
และสามารถที่จะมองกรุงเทพได้แบบ 360 องศาด้วยนะคะพอขึ้นไปที่สูงๆมองเข้าไปข้างล่างก็มีขาสั่นกันเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าตึกมหานครเนี่ยถือว่าเป็น 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในอาเซียนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตึกมหานครเนี่ยถือว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย หรือว่าในกทมเนี่ยอันดับที่ 2 เอาจริงตึกเนี่ยอยู่ที่บ้านเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ขึ้นมาลองชมด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ที่บนนี้เนี่ยจะมีร้านคาเฟ่ มีร้านไอศครีมด้วยนะคะ ซึ่งก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็ไอศครีมแล้วก็น่ารักมากนะคะ เพราะว่าเป็นไอศครีมที่เป็นผลไม้ไทยด้วยค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมี Skyworld นะคะ ซึ่งเป็นนิทรรศการรูปแบบของ Immersive และ Interactive ค่ะ ที่ได้รับการออกแบบให้เป็นแลนด์มาร์คศิลปะสุดสร้างสรรค์ด้วย จะบอกว่าที่นี่สวยมากแล้วก็ว้าวมากเลย ซึ่งเป็นการจัดแสดงภายใต้ของธีมมหานครโอเอซิสค่ะ เป็นสวนสัตว์ดิจิทัลนะคะ ที่ให้เราสัมผัสกับความงามของธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ค่ะ ผ่านมุมมองที่ค่อนข้างจะล้ำยุคนะคะผ่านพื้นที่การจัดแสดงถึง
ค่ะ
9 ส่วนด้วยกันนะคะ ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าผ่านศิลปะได้อย่างลงตัวเลยค่ะ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยเราก็จะพบกับหมูเด้งด้วยนะคะ มีกิจกรรมให้เราได้ทำให้เราได้เล่นนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าสนุกสนานมากๆจริง ๆ ค่ะ ถูกใจลูกชายเป็นที่สุดเลยสำหรับนิทรรศการมหานครสกายเวิลด์นะคะ เขาจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ ดังนั้นใครที่อยากมาเที่ยวอยากพาลูกๆมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆก็อย่าลืมมาเจอกันได้เลยนะคะค่าบัตรเข้าก็ไม่แพงค่ะเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครที่บอกว่าอยากได้ประสบการณ์ในครั้งเดียวทั้ง 2 อย่างทั้งมหานครสกายวอล์กและมหานครสกายเวิลด์นะคะ สามารถที่จะเลือกใช้บัตรที่ครอบคลุมทั้ง 2 อย่างได้เลยค่ะ ซึ่งมีให้เลือก 2 ช่วงเวลาด้วยกัน ราคาเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้านล่างตามนี้เลยค่ะ ส่วนไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือไปเดินบนกระจกลอยฟ้าค่ะ ที่ความสูง 310 เมตรจากชั้น 78 ค่ะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ แต่ยังไงต้องลองให้ได้สักครั้งในชีวิต ถ้าใครอยากสัมผัสกับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ ก็ไปที่ตึกมหานครกันได้เลยนะคะ